วันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลรัฐมนตรีอุตสาหกรรมคุณเอกนัฏพร้อมพันธุ์เป็นเลขาธิการพรรคของรวมไทยสร้างชาติด้วยให้สัมภาษณ์ถึง การประชุมเพื่อหามติของพรรค นี่นะฮะแล้วก็พูดนะพูดไว้ยาวเพราะว่านักข่าวก็ถามในหลากหลายประเด็น เริ่มต้นด้วยคุณเอกนัฏก็บอกว่า ประสบการณ์การเมืองสำหรับผมตอนนี้ถึงว่าถือว่าถึง
ไม่รู้นะใน ประสบการณ์การเมืองนี่ถึงจุดที่มัน
อยู่ในจุดที่แย่ที่สุดแล้ว
สำหรับผมนี่ผมว่า
นะฮะ
แย่ที่สุดแล้วนะจะตัดสินใจทำอะไรมันก็ไม่
การตัดสินใจทำอะไรนั้นมันก็ไม่ง่าย
ไม่ง่าย
และในพรรคเองมีการคุยกันตลอดก็คุยกับลูกพรรคคุยกับสสอยู่ตลอดเวลา
ในพรรคเองเราก็เราก็ได้พูดคุยกันตลอดอะเมื่อวานนี้ผมกลับมาจากปฏิบัติภารกิจต่างจังหวัด
นะฮะ สำหรับรวมไทยสร้างชาติแนวรบมันมาอยู่ตรงนี้
ก็คุยกับ พรรคกับสสอยู่ตลอดเวลาคือสำหรับรวมไทยสร้างชาติก็แนวรบมันมาอยู่ตรงนี้
ทั้งศึกใน แล้วก็ศึกนอก ก็ต้องคุยกันเพื่อรับฟังสถานการณ์แล้วก็เป็นเรื่องที่ต้องตัดสินใจซึ่งเป็นการตัดสินใจยาก
ศึกในด้วย เราก็ต้องคุยกันเพื่อที่จะ รับฟังสถานการณ์ว่าว่าเป็นประสบการณ์การเมืองนี่ถึงจุดที่มัน
ลองฟังดูครับ
สำหรับผมเนี่ยผมว่าแย่ที่สุดแล้วนะจะตัดสินใจทำอะไรมันก็ไม่ไม่ง่ายในพรรคเองเราก็เราก็ได้พูดคุยกันตลอดอะเมื่อวานนี้ผมกลับมาจากปฏิบัติภารกิจต่างจังหวัดผมก็ ก็คุยกับลูกพรรคกับสสอยู่ตลอดเวลาคือสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติก็แนวรบมันมาอยู่ตรงนี้นะฮะทั้ง ศึกนอกศึกในด้วยเราก็ต้องคุยกันเพื่อที่จะรับฟังสถานการณ์ว่าว่าเป็นยังไงคือเรา ใน จุดแรกเนี่ยเราก็รับมีเสียงจากผู้สนับสนุนพรรคเรานะฮะไม่ใช่ความลับหรอกวันนี้หลายคนก็เรียกร้องให้พรรครวมไทยสร้างชาติแสดงจุดยืนพอเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็เรียกร้องให้ให้แสดงความรับผิดชอบนะครับซึ่งเราก็พูดคุยอยู่แต่ในในสถานการณ์แบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าคือประเทศเองเราก็อยู่ในจุดที่มันสั่นคลอนนะทั้งชายแดนถ้าใคร ได้ติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าจับสัญญาณได้ ว่าเราก็กำลังจะพูดง่ายๆกำลังจะสู้รบกันอยู่อะและผมสนับสนุนเต็มที่นะว่ากองทัพคงต้องเอาจริงรวมไปถึงเรื่องภาษีของสหรัฐอเมริกาเรื่องน้ำมันจากอิหร่านอีกเนี่ยตอนนี้ประเทศเนี่ยมีหลายเรื่องเลยสิ่งที่เราอยากจะทำกับสิ่งที่เราต้องทำบางทีมันก็ ตัดสินใจ ไม่ง่ายไม่ง่ายเลยนะครับก็คงให้มันผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปให้ได้ก่อนถ้าเอา เอาตามใจตัวเอง เราเป็น สมาชิกพรรค เราเป็นแค่เราเป็นผู้สนับสนุนนะ ผมไม่ปฏิเสธเลยนะผมว่าอาจจะทำเหมือนหลายคนที่ทำก็ได้แต่วันนี้เหมือนเราเป็นกัปตันนะแล้วเรือมันก็กำลังล่องผ่านมรสุมอยู่ ให้ผมทิ้งตอนนี้ก็คนที่อยู่บนเรือก็ตายกันหมดมันก็การตัดสินใจมันก็ยาก
อื
อ่านี่ดูดูการตอบคำถามของคุณเอกนัฏวันนี้แล้วก็ ตอบด้วยความลำบากใจ แล้วก็พยายามจะ เลือกสรรคำพูดออกมานะฮะ ประเทศมีหลายเรื่องสิ่งที่เราอยากจะทำกับสิ่งที่เราต้องทำ บางทีมันก็ต้องตัดสินใจและไม่ง่าย และต้องให้ผ่านสถานการณ์แบบนี้ไปให้ได้ก่อนในระหว่างนี้มันก็ต้องเป็นแบบนี้เราต้องรับผิดชอบต่อการตัดสินใจของเราจุดที่ผม อยู่ทางเลือกมันยาก หากเราตามใจตัวเอง เราเป็นสมาชิกพรรคเราเป็นผู้สนับสนุนผมเองไม่ปฏิเสธว่าอาจจะทำเหมือนหลายคนที่ทำก็ได้แต่ตอนนี้เหมือนเราเป็นกัปตันเรือกำลังล่องผ่านมรสุมอยู่ให้ผมทิ้งตอนนี้คนบนเรือก็ตายกันหมดการตัดสินใจมันก็เลยยาก ถามว่า คิดว่าจะประคับประคองเรือลำนี้ผ่านมรสุมไปได้ไหมนะคุณเอกนัฏบอกว่าผมก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราก็ทำการเมืองมานานคิดอยู่ในใจเสมอว่าที่ผ่านมาเวลาเราทำอะไรก็เอาอุดมการณ์เอาจุดยืนเป็นที่ตั้งแต่บางทีต้องรับสภาพกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในทางปฏิบัติด้วยส่วนจะดึงใจกองเชียร์กลับมาได้หรือเปล่านักข่าวถาม คุณเอกนัฏบอกว่า พูดตามตรงผมก็ไม่มั่นใจ พูดตามตรงผมก็ไม่มั่นใจนะฮะผมเข้าใจสำหรับทุกคนที่คิดและตัดสินใจและผมไม่อยากจะหลบหรือปิดเราก็พูดกันแบบตรงไปตรงมา นี่นะฮะ ถามว่า วันนี้รวมไทยสร้างชาติยังสนับสนุนรัฐบาลของแพทองธารหรือไม่นะฮะ คุณเอกนัฏบอกเอ่อ ทางมันไปทางไหนเราก็ประคับประคองให้มันผ่านสถานการณ์ที่วิกฤตวันนี้ออกไปก่อนมันไม่มีอะไรแน่นอนวันนี้เอาจริงๆก็มีศาลรัฐธรรมนูญอีก เพราะฉะนั้นเหตุการณ์อะไรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้ทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนหน้านี้ตัวเองทำงานก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์อะไรจะเกิดขึ้นมันก็นับถอยหลังทุกวันตราบใดที่เรายังอยู่ก็ทำงานให้ดีที่สุดนะก็นักข่าวก็ยังถามต่อว่าที่กองเชียร์บอกว่าแล้วจะอยู่ทำไมทำไมไม่ลาออกใช่ไหมฮะคุณเอกนัฏก็ตอบคำถามนี้ลองฟังดูครับ
อาจจะมีกองเชียร์ของของรทสชค่ะที่บอกว่า แล้วทำไม ไม่ลาออกจากตำแหน่งไปเลย แล้วก็ ไปทำในสิ่งที่ใจอยากจะทำ
แล้ว ประเทศได้อะไรครับ ผม ผมเข้าใจนะแต่ถามว่า วันนี้ถ้าไม่มีรัฐบาลเนี่ยในยามที่ ชายแดนทหารสู้รบอยู่เนี่ยนะครับไม่มีรัฐบาลในยามที่ต้องไปจัดการเจรจาเรื่องสงครามการค้าเรื่องภาษีต่างประเทศภาษีสหรัฐอเมริกาไม่มีรัฐบาลในยามในยามที่ เราทางมีปัญหาเรื่อง การหาน้ำมันมาใช้อย่างเงี้ยนะครับในเวลาแบบเนี้ย มัน มันใช่เหรอครับ มันใช่เหรอสำหรับเรานะเราก็มีความรับผิดชอบตรงนี้อยู่ อย่างที่ผมบอกอะ่ะผมก็ ถ้าจำเป็นก็ เราเป็น กัปตันอยู่ก็ต้องอยู่ขับมันต่อไปแล้วก็ทำให้มันทำให้ดีที่สุดแหละนะครับ ทำให้ดีที่สุด
เห็นไหมถามว่าแล้วทำไมไม่ลาออกล่ะใช่ไหมคุณเอกนัฏก็บอกแล้วผมลาออกแล้วประเทศได้อะไร ผมเข้าใจแต่ถามว่าวันนี้ถ้ามันไม่มีรัฐบาลในยามที่ชายแดนทหารต้องสู้รบ ไม่มีรัฐบาลในยามที่ต้องไปจัดการเรื่องสงครามการค้าภาษีต่างประเทศกับทางสหรัฐไม่มีรัฐบาลในยามที่มีปัญหาเรื่องการหาน้ำมันมาใช้ ในเวลาแบบนี้มันใช่เหรอ
อืม
สำหรับเราก็ต้องรับผิดชอบตรงนี้
อืม
นี่นะฮะ
เออลาออกแล้วประเทศได้อะไรโอ้โหนี่เห็นไหมฮะ เป็นไงฮะ คิดถึงส่วนรวมอ่ะ
เออใช่
ใช่ไหมคุณเอกนัฏคิดถึงส่วนรวมอ่ะ ลาออกแล้วได้อะไรในยามนี้โอ้โหทั้งศึกเศรษฐกิจทั้งศึกเกี่ยวกับภาษีนะฮะเยอะแยะ แล้วก็ วันนี้นะฮะใน ที่ทำเนียบคุณสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ในฐานะเลขาธิการพรรคเพื่อไทยได้พูดถึงเรื่องการปรับครม.ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนยื่นประวัติ ที่จะนำไปตรวจสอบส่วนจะกลับมาเมื่อไหร่และทูลเกล้าเมื่อไหร่นั้นก็ขึ้นอยู่กับว่า มีการส่งผลการตรวจสอบประวัติกลับมาเรียบร้อยแค่ไหนนะครับเพราะมีหลายกระทรวงที่ขณะนี้ ไม่มีเจ้ากระทรวงอยู่และขณะนี้เป็นเพียงรัฐมนตรีรักษาการนะครับและวันนี้นะครับนักข่าวก็ถามว่า ในที่ประชุมครม.เนี่ยเห็นมีการกรอกคุณสมบัติในที่ประชุมกันเลยใช่ไหม คุณสรวงศ์บอกว่ามีฮะ วันนี้ประชุมครม.ท่านผู้ชมนึกภาพนะฮะ มีการประชุมครม.และมีการกรอก นะครับคุณสมบัติ กลางที่ประชุมครม.นะครับโดยเฉพาะ ที่จะมีการปรับกระทรวงแน่นอนว่าประชุมครม.คนที่กรอกประวัตินะฮะกรอกคุณสมบัติก็ต้องเป็นรัฐมนตรีอยู่แล้ว คนที่กรอกแสดงว่าถูกย้าย นะถูกย้ายไปอยู่กระทรวงอื่น
อืม อืมอืม
ก็เลยนั่งนั่งประชุมครม.ไปนั่งประชุมครม.ไป แล้วก็ ฟังที่ประชุมแล้วก็กรอกคุณสมบัติไปด้วยเปลี่ยนกระทรวง เออท่านสรวงศ์ก็น่ารักนะตอบมันมีฮะวันนี้มีเพราะว่าใครที่มีการปรับกระทรวงนะก็ต้องมีการกรอกคุณสมบัติกันใหม่
อืม
นอกนั้นไม่มีอะไรฮะ เออถ้าคนที่ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนใดๆก็อาจจะไม่ต้องกรอกใหม่
อืม
เออนึกภาพเลยนะฮะ ประชุมครม.ไปกรอกคุณสมบัติกันไปกรอกประวัติกันไปนะครับ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ